หมอลำฉาวสาวเฒ่า กำลังเล่นบทผู้ถูกกระทำ ปกป้องแผ่นดินโคตรเหง้า สุดชีวิต จะทำการฟ้องคัดค้าน การซื้อขาย ฉลาดแต่เรื่องโง่ๆ เหมือนเคย จะให้สังคมมองว่าถูกกลั่นแกล้ง สามสิบ นี้ บอสดา เตรียมลงพื้นที่ เพื่อน้องชายสุดที่รัก เลดี้แจ้งมา ทำได้ค่ะ แต่ทำชนะไหม อีกเรื่อง เขารอ สามสิบ อยู่บ้านค่ะ เขาไลฟ์บอกไว้ ที่บ้านก็ของบิ๊ก จะไปฟ้องเอาอะไร ฉันเชียร์บอสโนต บอสบิ๊ก เอาสิ ใครจะเป็นใคร ลองดูเลย สินสอดก็อยากได้ ค่าที่ก็อยากได้ ที่ดินก็อยากได้ เงินก็อยากได้ สินสอด คงจะเงินตัวเองนั่นแหละ ร้อยล้านจะได้แบ่งกัน ก็ทีนี้แหละค่ะ สาวหมอลำ จริงๆ ดิ้นไม่เลิกไม่จบ ให้ผู้ใหญ่บ้านฟ้องแบ่งเงินสด ในไร้สดเลย ให้บอส ฟ้องเลย น้ำตาลมีสิทธิ์เต็มตัวอยู่ หลักฐานงัดออกมาเลย ให้ดูจะได้แบ่งให้หมด อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟ้องแบ่งสมบัติที่หามาด้วยกัน จะได้เห็นไหมเนาะ เอาให้มันชัดเจนเลย ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้ว คุยกันเลยจะเอายังไง ถ้าหนังไม่ให้ขาย ก็ต้องให้แบ่งสมบัติทุกอย่าง แล้วบ้านก็คืนให้นางไป มันจะได้จบจบ ใครแนะนำให้เบี้ยวทำแบบนี้ ทำไมตลก ก็นางบอกว่านางปรึกษาทนายนี่แหละ ทนายอะไรวะ ที่ดินเขาก็ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้ว โฉนดก็ออกเป็นชื่อบิ๊กแล้ว จะเอาอะไรมาฟ้องคืน เดือดร้อนพ่อใหญ่โน้ตอีกแล้วงานนี้ อย่างเบี้ยวต้องเจอบอสโน้ต ผู้ใหญ่บ้านใจดีเกินไป ก่อนหมอลำเฒ่าจะคัดค้านเรื่องโง่ๆ ให้ผู้ใหญ่บ้านฟ้องเรียกทรัพย์สินที่ใช้ชีวิตมาด้วยกัน ฟ้องสักร้อยล้านดีไหมคะ เรามันใจใจอยู่แล้ว ความถูกต้องตามกฎหมาย มันก็มี หากไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา และมีทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ร่วมกัน ทรัพย์สินเหล่านั้นจะถูกพิจารณาว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม และแต่ละฝ่ายมีสิทธิเท่าเทียมกันในการแบ่งทรัพย์สิน หลักการแบ่งทรัพย์สินไม่ได้จดทะเบียนสมรส มันก็มีหลักบอกแล้วในกฎหมาย อย่างไงก็แบ่งได้ คัดค้านตามสิทธิ์ แต่ไม่ได้แปลว่าชนะนะคะ พอที่ดินลงนามชื่อขาย ไม่ใช่ยกให้ ถ้าแพ้ถูกเขาแฝงแบ่งร้อยล้านคืน ยิ่งหนักกว่าเดิมนะ ทำไมไม่อยู่เฉยๆ อยากได้ก็ซื้อคืนสิคะ อยากได้ก็ไปหาเงินมาซื้อ เห็นว่าเพิ่งซื้อที่เพิ่มที่รังสิตไม่ใช่เหรอคะ ที่ข้างบ้าน ทำไมไม่เอาเงินตรงนั้น มาซื้อที่ดินบรรพบุรุษคุณล่ะคะ ถ้าคุณอยากได้ จะมาฟ้องคัดค้านเพื่ออะไร อย่างไง มันก็คัดค้านไม่ได้ คัดค้านได้นะ คัดค้านได้เลย แต่ฟ้องไปมันก็ไม่ชนะหรอก เกิดเขาฟ้องกลับ แย่เลยนะ มีเงินซื้อที่หน้าบ้าน ซื้อที่ข้างบ้าน พี่สาวอวดชำแต่ไม่ยอมซื้อที่ดินโคตรเหง้าตัวเองคืน ฉลาดอยากได้แต่ของฟรี คัดค้านได้เหรอ ในเมื่อมันเป็นสัญญาซื้อขาย ถ้าเขาฟ้องสองร้อยล้านคืน จะไม่ต้องโทษใคร เพราะตัวเองกระทำเอง พูดถึงป้าข้างบ้าน อยากได้ที่ดิน สมบัติเก่าแก่ตัวเอง ทำไมไม่ซื้อกลับคืนมา บอสบิ๊กเขาก็ประกาศอยู่นะ ยอมให้ความมั่นของนายจริงๆ ถ้าฟ้องเรื่องการครอบครองที่ดิน หรือบ้าน เจ้าของที่ดิน ผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินตามกฎหมาย จะมีสิทธิ์มากกว่าเจ้าบ้าน เจ้าของที่ดิน มีสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์จากที่ดินได้เต็มที่ รวมถึงการควบคุม การเข้าออกและใช้บ้านบนที่ดินนั้น สรุปแล้วในกรณีที่เจ้าของที่ดินกับเจ้าบ้านเป็นคนละคน เจ้าของที่ดินจะชนะในคดี ที่เกี่ยวข้องกับการครอบครองที่ดินหรือบ้าน เนื่องจากเจ้าของที่ดินมีสิทธิ์เหนือกว่า ถ้าเธอฟ้องไป แล้วหวังผู้ใหญ่บ้านฟ้องกลับ ขอแบ่งทรัพย์สินทั้งหมดนะจ๊ะ เดี๋ยวหมดตัวลิเกมันจะไม่อยู่ด้วย ฉันเตือนเธอด้วยความหวังดีนะเบี้ยวโฉนดเป็นชื่อของใคร คนนั้นมีสิทธิ์ตามกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์นะเบี้ยว น้องไม่ใช่ลูกหลาน ที่พ่อแม่ต่างยายกที่ดินให้แล้ว อกตัญญูไม่ดูแล จะไปคัดค้านยังไงก่อน ในเมื่อการซื้อขายถูกต้องตามกฎหมาย ทุกอย่างมีหลักฐาน ตอนเจ้าหน้าที่มาวัดที่ดิน ก็ไม่เห็นมีใครคัดค้านสักคน ว่ามันไม่ใช่ของน้อง ก็ให้ไปคัดค้านเลย น้องจะได้มีเหตุแห่งการฟ้องร้อง อย่างอื่นไปด้วย ดีเหมือนกันนะ ไม่จบไม่สิ้น ในใจก็อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟ้องกลับ แบ่งเงินสองร้อยล้านไปเลย ซื้อเขา ซื้อขาย จะไปฟ้องหรือคัดค้านแบบไหน งงมาก ไม่ใช่มรดก โอนให้เขาซื้อนะจ๊ะ สามสิบ เป็นเหตุ สุดท้ายจะได้อยู่เลย สามสิบ ก็คือบุกรุกบ้านคนอื่น ตำรวจจับ ให้โอกาสถึงสิ้นเดือน ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ออกก็ดูต่อไป ซื้อคืนซะ ก็แล้ว ท่านหัวหน้าวง เธอก็มีเงินอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมทำหน้าอนาจใจ ประจานตัวเอง ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะซื้อคืน เพื่อรักษาสมบัติ ของแม่ของตัวเองไว้ เอาให้มันชัดเจน มาถึงขั้นนี้แล้ว เห็นลิเกบอกว่า หมอลำ จะไม่ จะโสด ลิเกก็ชอบนะ สงสัยมันชอบอะไรแบบนี้แหละ ก็ให้มันไปอยู่กับลิเกไป ถ้าสมบัติอยากได้คืน ก็มาซื้อคืนเลย อย่างไงเขาก็ขายคืนอยู่แล้ว อย่าเล่นกับบอสดักนะ มันไม่สนุก เขาเป็นนักธุรกิจ ไม่ใช่เด็กมาเล่นขายของ เป็นฉันไม่เสี่ยงกับบอสดักจริงๆ เห็นลิเกบอกว่า หมอลำฉาวจะมายโสบ่อยขึ้น ตอนนี้ลิเกเอ่ยขึ้นมาเอง แล้วเห็นลูกน้องหมอลำย้ายเข้าที่พัก ไหนบอกว่าจะให้ย้ายออก แต่เขากลับย้ายเข้า นี่แหละ มันต้องฟ้อง ฟ้องเรื่องที่บ้านมันต้องฟ้องเรื่องร้อยล้าน มันต้องมีเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวด้วย ดูซิคิดว่าผู้ใหญ่บ้านนางไม่ธรรมดานะ เขาขึ้นไลฟ์ เอฟ ซี ถามว่าเมื่อไหร่จะย้ายออก เดียวตอบว่าบ้านเกิดฉันจะให้ไปไหน อย่ามาเนรคุณ ให้ย้ายออก เดี๋ยวจะให้กฎหมายเป็นตัวตัดสิน แล้วก็หมอพูดว่าทำไมไม่มาตอนเขากลับบ้าน ฉันอยากให้ผู้ใหญ่บ้านรีบดำเนินการ อยากรู้ว่าสุดท้ายมันจะเป็นแบบไหน แล้วทางนั้นเขาจะทำแบบไหน จริงๆ ฉันรำคาญหนักมาก ออกมาพูดเหมือนตัวเองถูกกระทำ เหมือนตัวเองถูกตลอดเวลา ทั้งที่จริงแล้ว ไม่ใช่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เมื่อหาความดีไม่ได้ เขาว่าเราไม่ดี ฟ้องให้มันหมดทุกอย่าง จะได้จบๆ คาราคาซัง เรื่องลูกโตมา เขาเรียนรู้เอง มีเหตุผลเอง ฉันคนหนึ่งแหละ พ่อแม่เลิกลากัน โตมาได้ทุกวันนี้ ก็ดูแลพ่อแม่เหมือนเดิม จัดไปเลย อย่าได้ยอม อย่าได้แคร์ ในเมื่อนางเป็นคนเริ่มก่อน ก็จัดให้หนักๆ